สอบกับสอบรำโบคือสอบตั้งหว่าแนเนาะมันเปสีเขียวเนาะแม่ยังอยากไปไทยอีกอยู่วะยังมีความคิดอยากไปอยู่วะยังจะไปอย่าได้ยังประมาณผิดหนึ่งผิดายนี่ก็คือสีได้ไปเลยแหละอยู่กูได้ระบายต้องไปหาเงินอยู่คุณเลยขอเงินกระแพงหน่อยบุญเนาะแม่จ่ายมันหลายเงินแพ้เงินเงินเงินเพลินอะแพงแต่เงินเฮ่าน่ะมันบันมีค่าเอ้าแม่ไหนแม่ไม่ได้เฮามาแตกพันหนึ่งกะใช่กะ คือว่าแหละบอดายโดนสปะสบอดายโดนนอใส่เงินเงินก็มือหนึ่งก็คือเม็ดมันราคาบ้านเทามันก็แพงเห็นเงินบาทไหมแถวเป็นอะไรวะเป็นอะไเป็นเงินบาทเนาะโอ้ใช่ค่ะมุณใกล้ๆเป็นอะไรเป็นเงินบาทเป็นอะไรเป็นเงินบาทเลยอันแต่เทาขายน่ะเป็นเงินลาวบ้านเทาเนี่ยแหละโอ้แต่ว่าเมันมีเงินบาทเนาะแดกเงมันแดกไงมันเท่าไรเดิตอนนี้หกแสนกับสามสิบพันเนาะเออเงินบาทบ้านเท่าน่ะ ชื่อข้าวเจ้าแล้วขาเออยขายข้าวเจ้าขายข้าวเนี้อมาซื้อข้าวเจ้าขายข้าวเนี้อมาซื้อข้าวเจ้าร้องข่าเนาะไม่อยากกินข้าวเจ้าเด้บป่นไม่เลโอ้นี่ว่าจะคลองโอ้โหปุถุหินูปเลยไปตั้งแต่เป็นสาวหมดเลยแต่ลูกแต่คราวแม่หมดเลยุ่นเดียวก็แม่แล้วก็เพุ่านไปเห็นงาดยังแม่อยู่ไทนตีช่วงเต็กกี้ไปเห็นงานบ้านแต่พอสิเก็บเงินได้ยังมาได้มาเห็นแตกที้โอ้เป็นแม่บ้านมั้ยังหรอ นี่แหละพี่น้องเนาะซื้อมู่บ้านจลยพี่เม่บ้านเข้ากะบ้านข้าวกะเมืองเมืองจำพรเทศบาลนาเคศพี่น้องคนสำเร็จเนาะที่ว่าไปทำงานในสหประเทศไทยพี่น้องหลบๆเขาไปไหนได้นี่แม่หรือว่าใส่กระเกงป่ะยุบอันี้เขาได้ที่เราไม่ถือเลยสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้เราก็อยู่อีกหมู่บ้านนึงเนาะพี่น้อง ที่ว่าต้นไปทํางานประเทศไทยลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิกจะไปสัมผัสแม่เนาะอยู่ในบ้านเนาะว่าเป็นเจ้าแบบทึ่งยังเนาะที่ว่าหมู่ว่านนี่เนาะพี่น้องเบิกก็มาแต่ว่านี่พี่น้องแต่ว่าเพราะท่านเดี๋ยวดีบิวเนาะเพราะว่ามันขำกว่าเมื่อยลายเดินทางมาประมาณไหลลากพอดีพี่น้องเนาะจากบ้านของเบิกมาเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเส้นทางที่ว่าเบิกเดินทางมาเนาะพี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะ ไกลอีเดีนี่พี่น้องมันเป็นป่าทางมาเนาะแล้วเจ้าหน่อยบิกจะไปสัมผัสแม่พี่น้องว่าแม่เป็นสิบบาทเกียร์กําลังนะครับนี่เนาะพี่น้องล้างจาาเอิกดีวิวหมู่บ้านมาเดี๋ยวนะแล้มาพ่อยม่เทาเป็นซื้อเข่าเข่าเนาะใช้เออขายข่าเจ้าโล่เทอะไรก็นไหมเทาโล่สีพรางโอ้ยมึงมึงยาคือว่าเห็นเงินบาทไม่เทาเป็นอะไรเป็นเงินบาทเนาะโอ้ใช่ครับท่ามึงกี่ไงเป็นเงินบาท เป็น,านาลเขา,ขานะเป็นเงินบาทในอันแต่เทาขายน่ะเป็นเงินลาวบ้านเทานี่แหละโอ้แต่ว่าเมันมีเงินบาทเนาะแจกเงินมันแจกเงินนเท่าไหร่ดิตอนนี้หกแสนกับสามสิบพันเนาะเออเงินบาทบ้านเทานาะซื้อขา้าวเจ้าแล้วก็เอาาอขายข้าวนะเจ้าขายข้าวเนี้ยมาซื้อข้าวเจ้าเออขายข้าวเนี้ยมาซื้อข้าวเจ้าเทาเนาะแม่อยากกินขา้าวเจ้าเด็ดแบบโอได้เพิ่์นโลเท<อ>่าไหร่ดิโลสิบพันโลสิบพันเนาะเป็นเงินบาทก็อยู่ที่เท่าไหร่ พันปลายพันปลายป่ะพันหนึ่งกับพันหนึ่งร้อยบอกสองเออพันหนึสองร้อยพันสองร้อยเนาะประมาณพันสองร้อยเด็กพี่น้องถ้าลายเป็นเงินบาทก็พันสองร้อยรวมเนาะเอ็กพี่น้องล้างจ่าพวกอึกอันนี้เดี๋ยวนาะงดีบิวอันนี้ขายเขาเดี่ยวทีว่าดีบิวบ้านเนาะที่ว่าไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็เดี๋ยวแมนแมนแมนได้เงินมาจากประเทศไทยเนาะพี่น้องสร้างบ้านเนาะทางบ้านก็ได้เพื่อจะได้กับโรงงายเนาะจะได้ประมาณนี้แหละนี่ไปหาเงินมาก นายจางนายยางเปอนกะดีอยู่ไหมแถวดีกะถึงบอดีกะดีเนาะถึงบอบอดีกะคือบาทเลยไปร่นบมได้จะมาไหลบานเลยเนาะใชี่าปีบุเล่ังได้จาไม่ได้เออ่เวลารดนเติมเลือด้องเนาะสี่าปเดี๋ยวไปเอาขงแม่เขาก็เอามายกบาทนีเอามาเดียวเดียวเวิ์กสิเอาเขาไปส่งไปแถวเนาะเอามาเจ้ากล่องอะไร ได้เมื่ราเห็นหน้าดูดูเห็นหน้าดูดไม่เให้ก็ุไ่นาให้เขาได้ว่าไม่แค่งแหตุนแข้งแห้งอยู่แล้วแม่ตุนนี่ลูกเพื่อนกับยู่ไายเบิร์ตนเพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะก็ดีได้กกันเดี๋ยวทีมาสัมผัสแมวนี่ให้แม่เพิ่ผ้านยางเนาะสบายดีเดสบายดีคุก้าสบายดีไปเพื่อนไปเพ่นแม่นำือกันตีแม่ เบจุมารีเด้อจูมารี่พอละวงเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพื่อนทีก็จะเฮ็นว่อยกอยู่ไทยเนาะเพิ่จกัจนแล้วไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลยเนาะไปเ้าน้าดีเยเดี๋ยวเออให้แม่น้ำทางเนาะัไปน่เถ่าผู้นน้สื้อจะได้ก่อ ตูนโอ้เมตูนเอออินทบงน้ำปตินกับไทยเออนี่แหละเพิ่นเพื่้นย่อนเพิ่นไปไทยเออจะคล้องเพิ่นยังอยู่ไทยป่ะเดี๋ยวนี้แม่จะคล้องไหมอ้นี่ว่าจะคล้องโอ้เพื่นนี่แล้วเพื่อนนี่แหลไปตั้งแต่เป็นสาวคนแหละแต่รุ่่นวแมพูปเดียวกั็แม่แล้วก็เพิ่นจังไปเห็นงานยังแม่อยู่ไทยดิช่วงเต็กี้ไปเห็นงานบ้านจากพ่อสเกีบงินได้ยังมาได้มาเห็ุแบบนี้เดี๋ยเป็นแม่บ้านมายังหรอ นี่แหะพี่น้องเนาะซื้อมูวันเล่บ้านข้ากาบ้านขากาดเมืองมเทลนบพี่น้องคนสาเร็จเนาะที่ว่าไปทำงานในทีประเทศไทยพี่น้องหลบๆเขาไปไหนได้บ้านี่แม่หรือว่าใส่กระเจปะคนาเขาไดทหลอย่นี่ก็ได้หลังจากีบิวบ้านเมือกี้วาไปเบิ่งเกลือพี่น้องเนาะมีหน้าเกลือม่นี่เดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าเกลือน้ำกันด้ทุกคนเด้อนี่มันใครออกมาเลยไปย่างเขาไปด้ไหมเดเบื่องน้ำกันเนาะไปไปย่างเด้อนี่นุ้ยเป็นข้าวายแต่่าคนกินหน่อยเอ่เมานีข้าวเจ้าเบิดปุนี่แม่มข้าวเจ้าข้าวเจ้านีเขาเมี่ขได้เช็สอบบินหน้าข้าเจ้าได้พีนี่ได้สิบห้าสอเอ สอบกัสอบลำมคือสอบต้องหวานแล้วเนาะเป็นสีเขียวเนาะอันนี้เขาำนี้เขากลางเขาดำบานห้เฮาเลยโอ้ใส่จังไห้เขากลา้กเาหยได้ปุหนกับปงใหญดอกํำเอาหรอบอเองแต่ง้เจะสีหโอ้นี้เขาอีกนเนาะเขาอีกดบันไดสี่ยังบนไีเมยังอยากไปไทยอีกอยู่วะยังมีความคิดากไปอยู่วะยังจะไปอยู่ยังจะไปอยู่เนาะ ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายนี่ก็คือสิได้ไปเลยแหละอยู่กูได้แล้วบ้าดต้องไปหาเงินอยู่คุ่ณเลยขอเงินก็แพงหน่อยเหมือนเนาะแพงจ่ายมันวลาเงิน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 เพิ่นน่ะแพงแต่เงินเฮาน่ะมันบ่มีค่าเอ้าวแม่นไดรแม่ไม่เนาะเฮามาแตกพันหนึงกะใช่กะคือว่าแหละบ่ได้โดนซะปะ๊บบอได้โดนนอกใส่เออมื้อนึงก็คือหมดมันราคาบ้านเนามันก็แพง คองสิ paid, you know. ่งทุกอย่างก็แพงหมดเนาะทุกอย่างแพงละมิตรลักแซนเป็นไปเด็ดอ๋อมิตรลักแซนเป็นไปอลไค่ะบ้านนี้อลไรละเอามาแตกเงินเพลินมันกับโบได้อยู่ในนี้เครื่องของเขาบ้านเขามันก็แพงโบคือบ้านเขาได้หรอบ้านเขาก็ถือว่าเนาะสินค้าอย่างเนาะก็หลายเพราะไรเนาะแมนเ้าซื้อเงินร้อยกว่าบาทแต่สิเนาะเขาก็ได้หลายอย่างเลร้อยหนึ่งมาใส่ยาบ้านเขาโบไม่ยังไม่ยังเนาะคือบไม่ยังแต่อหนึ่งมาใส่มาซื้อเปงโนะอะไรก็อยากได้เลยเนาะมูยังโบได้โลนึงน่ะ หมูยังหมูคออร่อยหนึ่งเขาเพิ่อน่ะซื้อหมูเนาะสองลอยเขาเจ้าเผื่อยังมาได้หมูบ้านเฮาเออกินขาบ้านเพิ่นแสดงมาถือกบ้านเฮาเลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ร้องจังอยากไปไทยนาะแม่เนาะกระยอนเหตุผลนี่เนาะของหมูแพงอยู่ไทยด้อพี่เนาะบานได้เดือนละหมื่นเนาะคันว่ามีคนมีลูกผัวผางมาให้เดือนละหมื่นเฮาก็ยังบมพคอซาอย่างนี้ดิอ่าใครไปซาจ่ปุ่นเดือนละหมื่นได้ลายมาซาอยู่บานเฮาน่ะมันบ่ได้ นี่ก็เป็นเสียงน้ำเสียงน้องจากอันนี้เนาะก็ลาวไปทำงานประเทศไทยพี่นนอะเนาะมาเป็นม si si ี oh, ่ความมึงซื้อจะได้ต่อประเทศไทยพี่นนอะไปตั้งแต่เป็นสาวอะลรยังได้ทำแล้วก็มาโจ้วางอันมีลูกมีผัวนี่ก็เลยยังบริไปนี่โอ้ืมว่าที่ลงไปอยู่่างแล้วบุญนีู่เลยโดยโดยเลยเดินทางต่อเอาขอบใจแม่ขอบใจได้ตายนเนาะสำหรับวันนี้ที่ให้สัมผัสเดิมวันนี้เนาะ ที่ยังสัมผัสบ้านเนาะขอขอบใจได้ร้ายเด้อทั้งเมียพึ่งไปแม่ขอบใจได้ร้ายเด้อึ่งเลยกลับไปรีวิวเกลือกันพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องหลังจากให้แม่ทอพิ่งรีวิวบ้านเดียวกับชีพให้เพิ่นผ้ามาเบิ่งเัินเนาะเกลเลยนี่พเกลพี่น้องหรือว่าบ้านเถาเอิญขี้ธาขี้ธาปะมันเกิดจากยังเนี่เนาะโอ้โพ่อชิมมือมันเกิดจากธรรมชาติเกิดเองธรรมชาติพึ่งเกิดเองพี่น้องเนิ่เกลือพี่น้องในดินเนาะัเพิ่นเอาเอาอจะได้ใช่ไหม กวาดไว้แล้วคุณก็เอาไปอันนั้นกวาดเอาไปทั้งดินเหร่เอาเพื่อดินนี่แหละเพื่ดินเนี่ยมันได้มันก็ไปกองเป็นหนามเกลือออกมาเาก็ไปต้มโอ้มันแหกกันเหเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีเป็นต้มวิธีแหกม่มีวิธีแหกไม่มีที่แหงีวันนี้มันก็มีหนามเพื่อใส่เปลืองใส่อันนั้นเลยลงไปเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปไปเดี๋ยวเดี๋พาไปเบิ่งนี่เนาะพี่รถไปได้ไหมครับรถฟ้าโหลดไปอย่านี้เนะบอลต้มบอลยังบะพราเบิ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าดุมก่อนพี่เนาะ Một món lắm này, này mặc cái xăm này ừ. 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 nỉ nữa. Ừ. cái mì lắm mong nữa. bỏ món lắm đeo lắm mẹ, lắm làm thang rồi, lắm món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  lắm làm thang còn, mò vậy. สวัสดีพระเท้าสวัสดีแม่เท้านาะเป็นยังปกบมะขามอยู่พี่เนาะกบมะขามไม่กินมันบวไรมันบวมีปีนี่มันอืดมันมีละหน่อยนี่อะไรๆคือกันแน่โยอ่านกับกบคือกันเก็ไม่ได้ใช่ไหมพระเท้าแนะนับวิธีอันนี้นะต้มเกลือพระเท้าต้มเกลือบ้านเมนแมนแบบบูราณแบบแต่พอแต่แม่์ผาเฮ็ด แต่เก่าสีเห็ดใส่ห้างไหมแต่เก่าบอกเออแต่มาเก่าสีเห็ดใส่ห้างไหมเขาเจาะห้างไหมแต่กี้มันแต่เก่ามันบูดอึดกกไหมที่เป็นโกนเป็นยังไงเขาตัดประมาณเมตรกว่าหรือสองเมตรมาแล้วเขากะบอกให้มันเป็นแล้วทางกลางแล้วเขากะอัดโคดสุนอัดใบได้ปะอัดช่องผักข่างให้มันเป็นห้างคือห่างเกลือนี่นะคืออันเดือหิดเป็นอ่างคืออัดอัดว่าอัดก้นปะอัดถ่ายอัดถ่ายอัดว่าแล้วก็เจาะโอ้ทางกลางหันโอ้เอาเกลือจะหันแล้วก็มาต้ม เห็นที่เห็นนะเป็นน้ำงี้สิพ่อน้ำมันเป็นน้ำธรรมดาดอกนะน้ำามส่น้ำคือเป็นซีเป็นยังไงวะมือเนี่ยมันมีเพลทอะไรใส่แบบพันสมาด้ยแบบมือเนี่ยเอาถังยางมาเห็ดคืออีสีนี่เห็นเอาเป็นคอยน้อยเดียวโอ้โหนี่เนี่ยพี่น้องสาธิตแบบนี้แต่ร้างลมเนี่ยฮสจอกเป็นหูเอากระสีเห็ดเป็นควดเอา กระปุหรือว่าเอาถ้วยยังปิดไว้แล้วล่องขี้แกบขี้แกบเขารีบเขานี่แหละนี่นี่เกบเขารีบเขานี่บอกเอาปิดทั้งนุ่มนั่นแหละเอาดินที่มีเสื้อเกลือมีขีทาเนี่ยเป็นขี้ขีทาดินที่มีเสื้อเกลือน่ะเอามาปุ๊กมาลงประมาณส่วนสามเพราะที่มีเสียเอาน้ำใส่ได้ไปทันซะเลยเลยเวลามันขยายไปว่ามันเกลือที่มีเสื้อเกลือมันละลาย นั่นคอคอยสูดลงไปยังเหลือแต่ดินธรรมดาบบบนี้โอ้ตัวนี้มันมีที่แยกะถาดเนาะแหนะถาดเทาแหนะแยกะถาดเกลือเนาะกับตัดดินเนาะเอาไว้เอาหนามาไว้ตัวนี้มันอันนี้ป่ะตัวนีที่มันเซตเซตแล้วตัวนี้ที่มันแล้วแล้วที่มันจืดจากเกลือแล้วที่มันเป็นขีทาสดสดเนี่ยที่เป็นเสื่อเกลืออันนี้เมันดินตัวนี้เป็นดินตัวนี้เนาะเป็นดินตัวนี้ที่มันมีเสื่อเกลือเนี่ยเป็นดินตัวนี้มันที่มีสาเกลือน้ำแยงน้ำเอันที่เยเออมังนีีี้้ทาางนนม่ เอาสิมาปังมะมักโอ้ oh. เอาหนามมาักใส่อ่างใส่ต้นนั้นแหละไปแล้วเขาไปเจาะมันก็จะบานมันก็จะคอยซึมผ่านดินตัวนี้ออกไปเป็นน้ำบริสุทธิ์เป็นน้ำเกลือนี่เป็นน้ำเกลือออกมาเป็นหน้ำเกลือออกมาเนี่เป็นน้ำเกลือนี่มันสีใสแต่๋ยวเพื่อนจะได้อีกหนึง่งวันี้เขาจะเอามาต้มมาต,ม,มาต้มเหรอเอาน้ำเอาน้ำต้มมันหน่อยลต้องไหวหมาต้มางมาต้มตัวนี้เป็นน้ำที่ตัวคาเป่งออกมาเเีลน่ เอามาต้มใส่หม้อตัวนี้หม้อที่เทาใส่เป็นหม้อปิดปิดน้ำมันพืชหรือว่าจะเป็นปิดข่านมหรือว่าเป็นปิดน้ำมันก๊าซก็ได้แต่ว่ามันบูค่อยมีได้น้ำมันก๊าซนะเอาใส่ปิดข่านมหรือว่าปิดน้ำมันพืชเอามาจอดเป็นล่างอีกแเ้าก็จุเอาก็ต้มต้มไม่ใช่ธาตุน้ะไม่ใช่เราเฮยเอาไม่ใช่มือเหลือแต่เกลือบ่าเนี่ยมันจะเป็นเกลือเองมันเลยเอามากลายเป็นเกลือบนี้กนจะกลายเป็นเกลือเลยคือการกเ้าต้มน้ำตาลนั่นแหละแบบเดียวกันโบเดมีเอียงปรุงมเลยเขาโบเดมี่เอียงปรุง มต้นนี้เป็นน้ำต้เกลือสดแล้วก็แบบว่าเ้าได้ขาเสื้อโบคือน้าเพาดูดขึ้นมาจากบ่อเป็นเกลือนไหนตัวนั้นมันต้องได้มันต้องไหนมาร์กสารนี่ยังโพจะเซียนแบบว่าขาเสื้อต้นนี้ก่อนเนาะตัวนี้เขากัดกองออกจากดินตัวนี้เขามาเผาใหม่เลยมันสิบโบมีผิดตัวนี้ตัวนั้นเกลือที่ดูดขึ้นจากบ่อมันเป็นน้ำเกลือขึ้นมาสดๆนี่ยมันสีมีธาตุธาตุอันเพียงธาตุ ขาดเล็กขาดโพลีเซียมนะนะเขาสีทำลายออกเขาสีอาวบนน้ำยาอนามัยขาเสื้อสารโพแทสเซียมโอขาสารโพแทสเซียมอุปก่อนเนาะเขาสีขาเสื้อมากว่าตัวนี้โบนยากตัวนี้บวกีปัญหาตัวนี้นะตัวนี้ได้เลยเนาะตัวนี้ได้สมบูรณ์เกลือสมบูรณ์แบบนี้เพราะว่าข้าเผาใหม่ออกมาโลดโดยเฉพาะโลดเกลือเกลือตัวเขากินนี่เดี๋ยวเผาไม่ได้โอ้เกลือกินนี่เนาะแต่ว่าขคณะไปขายนี่เกลืออันนี้สิเป็นราคากว่าเกลืออันนั้นนะบอกเกลืออันนี้ก็นี่ว่าตัวเขาว่ากาไใสกานะแม่นบแม่ือกโอ้เกลือวนั้นเกลือที่ดดูต้นจาก โอ้ตัวนี้เป็นงเ้าแล้วก็ต้มคือกันแต่ว่าเขาได้เขาสีมักด้วยสารเอลเดียนป้องกันเสื่อโรคแบบว่าโรคของเอิบโรคยางธรนมนิมฐ์เกิดแบบข้าวตัวนี้ผมมีปัญหาตัวนี้พอเขากัดน้องมาจากจากตัวนั้นอะไดิตัวนี้ปลอดภัยเลยนะเพราะว่าไม่ได้ผ่านการตอกสองสามขั้นตอนจนมาเป็นตัวนี้ตัวนี้เอาน้ามด้วยเฉพาะขึ้นมาต้มด้วยเฉพาะโลดตัวนี้ฮะเลยเลยมันต้องได้ใส่สารเอลเดียนสารเอลเดียนกันนัน ต้านขาเสื้อเพราะว่าจบวันนี้ว่าจะเคมีอยา่จะหอยจงเห็ดไหลเนาะจบเคมีว่าเฮียนเคมีอยู่เออกะกระจุกเติบเยอะโอ้เนาะจบมาตั้งแต่ปีเก่าเก่าศูนย์เก่าหนึ่งโอ้กะสิตกอยู่ประมาณสามสิบกว่าปีสามสิบกว่าปีอยู่แล้วเนาะเก่าศูนย์เก่าหนึ่งพี่รองได้ไล่พวกพวกมือหนึ่งในต้มนี่ยไล่มาเต็มรางนึงได้เมือหนึ่งมือบ่ก็หนีต้มหมู่บ้านนี่เนาะก็หนีต้มมือก่อนมือนีห้ากระดิ่งันตัวนี้มือนีห้ากระดิ่งกต้มนี้กรต้มกระกินได้เนาะ มันสีผสมบุญกว่าเกิดตเฮ็ดมาหลายปีแล yeah. ้วนี่พ oh. right. ่อตลอดว่ไหมตลอดได้บ่แ oh. ต an> ่พอแต่แม่แต่อีปุ้ยปุ้ยได้ผัดผ่านมาให้เ็ได้เฮ็ดได้เนาะชีซามารถเอาได้แต่แยมแามเราดูแรงเออยแยมเราดูแรงสิมันสิขึ้นเมื่อไปสาแล้วก็มาเบิ่งบ่อนที่มันขึ้นมามาเบิ่งบ่อนที่มัดขืนไปเบิ่งมาขืนเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวติดตามไปก่อนไปเบิ่งก่อนมิตี้มันขึ้นเออที่มันเป็นขาดเกลือคาคาเกลือนี่มันเกิดจากกางมาพ่อสิ่พ่อสิหัวสาเหตุที่ว่าซ้าเหตุที่มันเกิดมาจาก ในดินหมามันก็มีหล,ะล,ะละยาลยๆอย่างเดี๋ยวธาตุเล็กธา,าตุทองธาตุแห่ปูแห่ใายแห่ยังหลายอย่างแต่ตัวนี้เป็นธาตุแห่เกลือธาตุเกลือว่าว์สินคา้าเลย,ยที่มันเป็นเปลือกดินเฮาเปลือกหนาโลกของดินพอที่มันบางอายที่มันเป็นเกลือนะอม,มันสีมันสีระบายที่นี่นี่ก็ไม่เอานี่ก็ต้องกนแต่นี่แต่ตัวนี้มันสีมันสีโบงงามรลยเลยเอาไปต้มมันก็สิเป็นเกลืออยู่แต่ว่ามันสิเป็นแหลวมันโบเป็นเม็ดตัวเนี้ยเกลือบนแดลมบนได้เนาะหร่ เลยที่พอาววดต่อไปเห็เขาบ่กให้บ่เขาชีสักเกตที่ออามาสีเหลือนี่ๆๆมันเป็นเม็ดเกลือด่เห็นมเนเห็นน่นี่ที่มันขึ้นที่บอพอขวดนี่มันเป็นสาเกลืออะไรให้นบ่นี่นี่นี่เกลือเบิดดี๋นี้เนาะ่มีสาเกลือขึ้นมานี่นะอ่าของเกลือแล้วมันซึขึ้มมาในดินนี่มันจะมีธาตุเค็มถ้าข้าเห็ดหน้าเขาใส่กระตายตายบ่มันจะกัดกระตายเลยละมันเค็มแห้งเนาะมันเค็มแห้งดิบอลที่มันนเเป็าาขกตย ถ้ามันเป็นถ่านเกลือสดๆอีกเกลืชิบปตายอีกบปตายบ่เออแทนมันเป็นถานเป็นว่าเกลือเอือดเกลือตัวนั้นมันสีเข้มจัดโอมันไมนเข้มแหง้งบ่มสองอย่างสองจังเลยองไอย่างถ้ามันเป็นถ่านเกลือสาเกลือธรรมดาเฮานี่ถ้าหักน้ำปังนี่มันชิบปตายเขาบปตายเนาะคือโปตายพันเมนท่าอันถ่าเอือดนี่คือเป็นแมบนี้ถ่านอีอย่เลยเลยถ้าดูไมันมีน้ำกระาย พวามมันสีเข้มจากที masa, too, urgency, fire, so east, ่บ่อนหยามันจนบ่อเกิดบ่อนที่นี่มันมีถาดเกลือนี่ยสาเกลือนี่ยหยามันก็ตายเลดมันบ่อยู่หยามฝนหรือบ่อนหยามฝนมีน้ำหรือบ่มีน้ำบ่เกี่ยวมันสิกัดตายมาสร้างเกศได้คือหน้าที่มันเป็นนะแต่มีอยู่ในในน้ำ่อได้ที่มันขึ้นซากแต่ว่าพืชพักนี่สามารถปลูกได้เนาะแต่เท้าเกศเนาะพืชพักปลูกได้แต่เทากับปลูกบ่อนที่มันมีหยามีหยาดถืคือคือจะสืกับปลูกบ่ได้เอาตะเบิ่งดินก็เนาะบ่อนั้นหยาตายนี่มันบล่อยเลยเนาะ หน้าเขาคือกันบ่ไอศชีสเป็นเป็นถาดหรือถาดหรือไม่สีตายเขามันจะบดย่างไหนมันเค็มคันมันเป็นถาดเกลือธรรมดานี่คันน้าบ่อขาดนี่ก็คือว่าบ่ตายเขาการงามอยู่คือกันก็จะอยู่เดียวเดี๋ยวขออนุญาตถามเลยเขอแปลว่าสร้างได้ไรนี่ไร่ลายมาพอปีหนึ่งกัรชุ่มติว่าเฮาสิเอาเป็นอซิสลักลักกัได้ก็แก้ไขได้ก็ต้มได้มื่อหนึ่งคือเห็ดเบพวกนี้เฮาเห็นส่วนน้อยๆนี่เนี่ยเอาเห็ดหลายๆอย่างสามารถสางได้ลรเราเอาเวลาว่างๆมา งานเวลาเหตุนี่แต่ว่าเ้าก็บอกเลยคอยตัวบนมือประมาณครึ่งมือหรือว่าเที่ยงเนี่ยห้าปะแล้วเ้าก็จบตัวนั้นแต่ว่าคันว่าสิว่าเ้าสิเหตุเป็นอาชีพรายได้กัถือว่าโอเคอยู่มือหนึ่งเ้าก็สิได้อยู่ประมาณนิดกว่าโลหรือว่าเกือบซาวโลเราก็มางกินไรลูกหนึ่งราคามันสำนักเ้าก็พอได้แก่ใครจีนที่วันวันไปเรื่อยๆอะไรก็เป็นอาชีพเสริมเนาะเหตุเป็นเสริมด้วเนาะห้าวเสิเหตุเป็นลักลักหนึ่งต่อหมือหนึ่งไปจักเขาว่าซาวสามจีโล่โล่มาจะ รายได้ก็ด like so ีอรายเดิออยู่เออถึงกี่บาทรักแสนสองแสนสามสิบนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะน่าเกลือตัวนี้มันเกน่าเกลือพี่น้องเมื่อก็นั่งเกลือเห็นพี่น้องมีที่เอาเกลือหรือเปล่านี่พี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขตท้ายใต้ทางใต้ตะกอนนี้นี่ยเพราะากอันนี้จะถึงมาตึงอยู่ี่จะมาอยู่เขตภาคภาคกลางของเราเนี่ยมันจะมีถ่านเกลือหลายโอ้เขตภาคกลางนั่นนี่เนาะเอองเนี่ยวะถ้าว่าจุดยุดลักๆนกมีถ่านบ่บ่บเกลือนี่สิมีมีหลายกว่าถูกแผกแขวง สะพดสวรรค์นาเขตได้ผักกลางสวรรค์นาเขตนี้เมีเกลืออยู่นี่นี่คือแขวงสวรรค์นาเขตนีอยู่เมืองจำพรและกับเมืองอุทุพรเอออันนั้นหรือว่าเทศบาลของอันเมืองไก่ซ้อนเนี่ยเมืองนาเตยบอกรเือเนี่ยก<อ>ารมาขามเขตเมืองจำพรเนี่ยก็มีลักล้าอี่ไปเนี่ยก็เจ้าหักแต้วก็เจรสิบโคนถ้าห้าโคนขึ้นมาแต่ว่าเขาบ่ามีพื้นที่ทำนี่เขาสี่เศษเป็นธุรกิจใหญ่ใหญ่เนี่ยเวลาไหนมาสีเสียพื้นที่สียทีหน้าทำกินมาสิเกิดเกลือมาเฉยแต่เขาตาย คืออยู่ลักษีนี่ก็เจออ้าิตั้งเป็นบอ่อโลดเนี่ยก็ตั้งเป็นศูนย์ลักของบริษัท <ไล S 1> ของเองปงเทศรายแด้มากับโบียหาย,<ล>ยคือทาในน้านี่คืออยู่บริ้าราชาทางเป็นบาดาลว่า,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 วาทางบาดาลใสว่าทางบาดาลเอาน้ำมาใสแต่ทางขึ้นมาแหละมันเป็นน้ำเกลือน้ำเค็มไปต้มเป็นเกลือก็ได้โออะไรไปเลยมันน่ามันสีละลายไปาอมันสีเสียนามันจะไม่ไปเกิดมันเค็มไปเลยเห็ดทำนาเขาไม่ได้เจ้าก็เลยยกเลย โหโหแต่ว่าชัาดเดี่ยงว่าขั้วไอคือสิมากเนาะอ,อยู่แบบนี้เนาะมันเออเดี่ย <c oughs> <บ>มันไม่มีถาดเกลือกินหยาเกลือหญ่างเงี้มันก็เอเมนวัวควายไก่แบบว่าเนื้อนางมันกะมันก็นกสีสมบูรณ์กว่ากว่าเกศที่มันมีถาดเกลือดเลยแต่ว่า <ร ồi S 1> ปูปลาหนาหนามก็สีรสชาติมันก็สีโอเคไงถ้ามันมีถาดเกลือน่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแนี่เนาะขั้นขึ้นไปภาคเนื้อเนื้อซูซูตีนผู่แทนทุมันเป็นถาดินจางๆางไง ป็นแบบเป็นปูปลาหนาๆจะกินก็บ่ค่อยแซ่บได้โอ้โหคือผักกาดเขาที่มีถาดเกลือได้เออแมันสิอันนั้นจอกันนี่เนาะมันมีถาดเกลืออีหยังมันก็รสชาติมันก็สิต่างกันโอ้เป็นไปจังซั่นเนาะอไปผักเนื้อเนื้อซุตรูดนี่ส่วนมากนี่มันพวกสัตว์เลี้ยงพวกอันนี้มันมันบ่ได้มี่ยนนะบดือ้ผักาดผักลางผักอันนี้ได้เออมันกะเพิ่นมีกระสอบมีหยังให้บ่นี่บ่ วางเศษสะโพกตัวเองใช้ซื้อได้จังเป็นบปอดิถ่ายบอกเป็นปอดิถ่ายตั้งใส่สะโพกอันเศษตะกี้พอเพียงมาสั่นๆโอ้โหเดี๋ยกินพอเพียงเขาเนาะเขาได้ใส่ในของกู้อะเนาะของกู้แต่ก็ใช้บ้างเล็กน้อยงานจเป็นอาชีพเสริมมาสั่นๆมีอะไรายเสริมอีกเนาะแต่ว่าน้ำขึ้นว่าเป็นสีพ่อบ่อนี่น้ำเ้าตักว่าแต่น้องแต่ทามแต่หวยมันสีเป็นน้ำสาวใบไม้ไปอย่างนั้นแต่ถ้าไปกันออกจากหันมันก็เป็นเปลี่ยนสีมันก็เป็นสีตัวอื่นเนี่ย พอมันสิกันออกมาเลยดิจากน้ำแดงๆนี่มันเป็นยังมามนจากใสมันกันออกมาจากตัวนั้นปั่นมะพร้าวใหม่เป็นถาดเกลือวันเป็นยังปมายากขาวมันแยกขาดกันแล้วจ่อหัวจอหัวทด่ว่าจะไหนนี่จอหูวเอาจ่หัวอะไรซ้ำหนึ่งเนาะข้าาบุญใหั่แห้งถ้ามันแห้งเกินว่าน้ำตัวนี้มันสีลงไปแห้งแต่ตัวนี้มันจืดมันจะเป็นน้ำจางแต่ว่าดินถาดเกลือนี่มันจะโบรานจืด แต่ว่าน้ามันสิผ่านแห้งแต่มันสิเป็นถาดน้ำลงไปไล่แล้วมันสียางก่อน <S <S เอาสีเสียตัวนี้ครับนี้เราจะค่อยๆให้มันไปเรื่อยๆเอาปลามันจะเป็นน้ำเกลือส,สมบูรณ์ <S <S แปลกตาแปลกใจดีเลยที่รเราเลาเพ่เคยเห็นได้เคยอันนี้มันเขาเอาเกลือขวดให้สนน้อยเนี่ยแต่ว่าผู้ก่าเหตุยังไงก็จะสีเอวกันซ้ำกระมังใหญ่ๆตัวยางใหญ่ๆก็นีซ้ำนีนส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 ้สองถืออันนี้ังได้ซ้ำมาหนึ่งแต่ได้คือกันอันนี้ฮะเขาเห็ุเป็นว่างๆวัสดุเป็นอาชีพเสริม เขาก็เลยเห็นเอาในหน่อยการเทาจะได้ใหญ่ๆเนี่ยจะมาห้อยต้มทางมือโอยกเบิดคือว่าแหละปกติสีต้มใส่ไปเอาแค่เลซิ่งมาตีแหละมันมันมันบยกรบได้ต้มเกลือบบได้มันจะเป็นดานมันจะเป็นแ่นดานแหละก็มมนจะเป็นพองปวกมาสินานเป็นเกลือก็เลยไปใส่ตัวนั้นจะดีกว่าไอ้ตัวนันแถนเกลือนันเป็นดานเจ้าอันนรยบอกเจ้าไว้อีก่า อย่างพี่น้องเนาะวิธีมันมันอยากเป็นดานวิธีเอาเกลือหรือว่าวิธีผลิตเกลือพี่น้องเนาะเป็นแนวนี้มันอยากเป็นดานเดี๋ยวว่าฮะเขาไปต้มสมอนะมันจะเป็นดานเป็นแผ่นขัดเป็นเกลือตัวเป็นอันนั้นคือถือข่อยว่าที่เป็นเป็นดินคือดินดินเอือดนะเกลือเอือดวะสันสันเกลือจัดมันสิพายเกลือตัวนี้เกลือเป็นแผ่นได้หมมันสิพายเกลือเป็นแผ่นมันสิบให้เกลือเป็นเม็ดถ้ามันเป็นถาดเกลือเอือดเกลือเข้มจัดวะสันสระ ที่มันบดเป็นเกลือแบบลักษณะขึ้นี่ถ้ามันเป็นเกลือที่สมบูรณ์ออกมามันจะเป็นเม็ดถ้ามันเป็นเกลือเข้มจัดที่ในสมบูรณ์แล้วเนาะสีนี่เนาะมันสีพายเกิดเป็นเกลือเกลือแผ่นดานสีนี่เองาจหน้ามันเป็นยังมันจะมาเป็นเม็ดคันว่าลราเปรียบอย่างหนึ่งไก่แบบไปจากไข่ไข่ป่ะคือการกับเฮาบริษัทผลิตน้ำตาลเห็นบ่ะเอากต้มน้ำตาลเป็นยังจออกมาเป็นเม็ดก็มันก็แค่้า่เคียงกันนิดนึงเขาเคยต้มอยู่เมืองไทย ต้มได้นีมต้มต้มกเจาบุหรกระเจะบุรได้กเจะเห็นหน้าเกลือได้ก็จะบุ้รนี่นี่มเ็ออแม่แล้วแถวบันสุก็จะต้มได้แถวหนก็ได้แถวบันดงนนี่แถวแถวเมืองมุกติกาแถวโคกสูงแถวอันนนี้ก็มีคือการเห็นก็จะต้มอยู่แด้ ือเมกินแค่โคกสุกนะครับป้อมมันนุนตะแบงที่เห็นก็เจ้าต้มอยู่ได้ก็เจ้ากระต้มคือกันก้าเฮานี่ก็ได้เห็ดอะไเมืองไทยก็ได้พาดเลยนะเลยเปนี่ก็เป็นเสียงหนึ่งเนาะที่ว่าจากพ่อเป็นผู้เห็ดเกลือพี่น้องเนาะเห็เกลือน้วนำเซียงจากเพิ่นตอดตำรับผลิตจากแต่พ่อแต่แม่พูดแล้วตั้งเริ่มพูดแล้วพี่น้องเดิมมาแต่พ่อแต่แม่พูดแล้หลายๆส่วนเ้นคนมาว่าสั่งสารปั๊มคันว่าสิเปียว่ายาวๆกับประมาณ อยกว่าสองสามร้อยปียังยังสืบๆมาเรื่อยๆนะสืบทอดมาเลยเนาะแต่ปูแต่เนาะแต่เม็ดก่อนห้าสี่ทาเป็นหางเจาะหางไม้หางเกลืออยากคล้ายๆเรืออยากคล้ายๆอยากเจาะเรือส่วงโอ้โหแต่ก่อนเอาสิบเอาอะไรใหญ่ใเอาประมาณสองเม็ดสองเมตรประมาณนี่แหละใส่ไม้ไผ่เนาะตะกี้เนาะแต่ว่าคันว่าใส่เป็นเนื้อดินเกลือธาตุเกลือนี่สิตกอยู่ประมาณครึ่งเม็ดก้อนวัดเชิงสาประมาณครึ่งเม็ดก้อนประมาณนี้แหละ โบทเทิงแบบเม็ดก้อนข้เม็ดก้อนสีลายโพดเขามั็นลายโพดใหญ่ๆลายเขากันเพราเถือกามันมีถาดเกลือสีสมบูรณ์น่ะเขาต้มทั้งวันมันกับโบจากเบิร์ดโอ้เออมันชิบบจางไงเดี๋ยวมันชิบบจืดง่ายนะมันก็ิต้มทั้งวันมันก็บชิบบเบิร์ดถ้ามันขาดมือแหะถ้าเขาเอาน้ำเกลือสีสมบูรณเสียงมาต้มนี่ขาดขาดมือมันก็สีละเหยอายไปเขาไปต้มมือใหม่มันก็ดชิบบหอยจากเป็นเกลือได้มันก็มีสาเหตุของมันคือการจางไปจางวันแล้วมันสิีละเหยอายของมันไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเอาน้ำเกลืออัดไว้นี่เขาอยากอัดจำเรียก็ตามถ้าเอาเปิ่งไหวลายมือนะมันเป็นต้มมันจะปกอวยเป็นได้นี่เด้นี่เด้คือเดิมกันว่าอะไรกันหรอเนาะกำลังเริ่มเนี่ยมันโดนน้ำหม้อมันกำลังเริ่มนี่ๆกำลังเริ่มสิเป็นเกลือแหละเนี่ยคอยเป็นเม็ดขึ้นมาคอยเป็นเม็ดข mm ึ hmm. yeah, ้นมาเคยเป็นเม็ดขึ้นมาเลยดิฮะโอ้เป็นอะไนี่เองเรยเกลือเอาล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะอีพี่นี่ตามมากถ่ายยังก็สมาร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ ็เป็นกาลังใจทั้งสองยูทู่อนอื่นเมื่อก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะที่พ่อเป็นไหนสัมาด้อพี่น้องเนาะขอบใจได้ใจได้อลยแต่สำหรบการให้คนอื่นคู่เราผปให้คนาใครสนใจกะอยากสร้างอย่างงั้ก็ได้พี่น้องอยาก้ากอ่า่อยากรับฝากแนว่ามันติดไอ้อาชีพเสริมธรรมดามันป็ะเด็นการทธุรกิจอนี้พ่อสีเด้ไปหลายบอลแกกะ ในสะโพกเขตบ้านนี uh ่ก huh. uh ็หลายๆกับเจ้าการบังเลินอยู่ภาคเบ้องล่ากันกัเจ้ากระเห็ดคือกันกับเจ้ากระส้มคือกันแต่ว่าจุดไฟจุดมั่นไว้สัญชติกับการพื้นที่กับพื้นที่หน้าไฟมันบอกว่าวันที่มันมีกาทั้งบุญมีเฮากับไปขอต่างพีน้ำนองเนี่ยใกล้ๆที่เจ้ามีกว่าเฮาเจ้าบุญเวลาว่างเห็ดเฮาคือเป็นอาชีพด้วยนะครับคือเป็นอาชีพเสริมของครอบครัวก็ได้แก้ไขไปบังเล็กหน่อยเพอเอ้าไปใช้มีอำนาจไหนพี่หรอเนาะขอบใจได้เลยไปบาย